ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงครับ วันนี้แหละครับ วันสุดท้ายที่เจนคล็อปจะเป็นผู้จัดการทีมของหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับ ผมว่าตั้งแต่วันที่เจนคล็อปประกาศลาออกจากลิเวอร์พูลในวันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมาเนี่ย การใช้ชีวิตในฐานะเดอะค็อปของเราก็เหมือนจะถูกตีกรอบด้วยการนับถอยหลังตามเข็มนาฬิกาอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าทุกคนก็คงรู้ดีว่าในแต่ละวันเนี่ยมันคือการนับถอยหลังช่วงเวลาของคล็อปในถิ่นแอนฟิลด์ครับ และในเมื่อวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเขาในบทบาทกุนซือลิเวอร์พูลครับ เราเลยอยากหยิบยก ห้า สิ่งสำคัญที่เจนคล็อปมอบให้กับลิเวอร์พูล ซึ่ง ห้า สิ่งนี้คือเหตุผลที่ทำให้เราตกหลุมรักเขาซ้ำแล้วซ้ำอีกครับ ห้า เหตุผลนี้คือสิ่งที่ทำให้ทัพหงส์แดงกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง และ ห้า สิ่งนี้คือเหตุผลที่ทำให้เราอาจต้องเสียน้ำตาเมื่อนกหวีดแห่งซีซั่นนี้ถูกเป่าออกมา ห้า สิ่งดังกล่าวจะมีอะไรบ้าง ติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ในเจาะตลาดสาดข่าวหงส์ครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนเมล็ดฟักทองตรามือ คัดเน้นๆ เฟ้นแต่เมล็ดมันๆ ได้ลองแล้วจะไลค์ แค่แกะเปลือก อารมณ์ก็เปลี่ยน เป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki Celerio Compact Eco Car สุดคุ้มค่าได้ง่ายๆแล้ววันนี้ กับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท โปรโมชั่นพิเศษสำหรับวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เท่านั้น รายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สัมผัสกลิ่นอายฟุตบอลอิตาลีในยุค เก้าสิบ เสื้อฟุตบอล oversize จาก Eco มาในรูปแบบคอวีปกคาดกลางด้วยคำว่า Calcio ซึ่งแปลว่าฟุตบอลในภาษาอิตาลี และแบบคอปกมีกระดุมคาดกลางด้วยคำว่า Vittoria แปลว่าชัยชนะ วัสดุพรีเมียมเนื้อผ้าเบา สวมใส่สบาย ระบายอากาศได้ดี ไปให้สุดทุกกิจกรรมกับ Eco นี่จะเป็นคลิปที่ผมไม่อยากทำที่สุดแล้วก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องทำครับ เราต้องอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงนะครับ ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนตลอดกาล แต่ว่ามันอาจจะอยู่ในความทรงจำตลอดไป ผมขอพูดถึงคอนเทนต์นี้นิดนึงแล้วกันนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าอะไรหรอที่คล็อปมอบให้ มันคืออะไรหรอ ผมให้มันเป็นนามธรรมมากๆเลยครับ ทั้งหมดทั้งห้าสิ่งเป็นนามธรรมสุดๆ นี่คือสิ่งที่เราอยากจะบอก และหวังว่าทุกคนจะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ ถ้าคุณเห็นด้วย ยอดใน YouTube ตอนนี้ก็นิ่งสนิทนะครับ แต่ Facebook ไปได้เรื่อยๆ ฝากด้วยแล้วกันครับ เพื่อนๆที่ดูในเฟซแล้วก็ฝากไปดูใน YouTube ด้วยนะครับ เริ่มกันที่สิ่งแรกครับ เจนคล็อปมอบความเชื่อให้กับลิเวอร์พูลครับ สนามแอนฟิลด์เคยตกอยู่ภายใต้เงามืดครับ เราคว้าแชมป์ลีกครั้งสุดท้ายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปในทุกๆปีก็เหมือนเราเล่นไปเพื่อสุขภาพ เล่นไปอย่างนั้นครับ หลายครั้งเนี่ยเราอยู่ตรงกลางตาราง บางครั้งโชคดีหน่อยเราก็ติด top four ครับ แต่ว่าบรรยากาศโดยรวมเนี่ยมันทำให้ความขลังของแอนฟิลด์มันเงียบเหงากว่าที่ควรจะเป็น องค์ประกอบทั้งหมดของลิเวอร์พูลครับมันจะเป็นนักเตะแฟนบอลหรือว่าบุคลากรสโมสร ปราศจากความเชื่อหลังผิดหวังมานานแสนนานนะครับ ผมว่านั่นคือทัศนคติที่ไม่ถูกต้องครับ ไม่ใช่คุณสมบัติของผู้ชนะที่พึงมี จนกระทั่งในปี สองพันสิบห้า ผู้ชายที่มีชื่อว่าเจอร์เก้น คล็อปป์เข้ามาสู่ลิเวอร์พูลในฐานะผู้จัดการทีมคนใหม่ครับ แน่แหละครับเขามีหลายสิ่งที่ต้องเปลี่ยน แท็กติกเอ่ยตัวผู้เล่นเอ่ยแต่เขาบอกว่านั่นไม่ใช่สิ่งแรกที่เขามองว่าทัพหงแดงต้องปรับปรุงครับ เพราะสิ่งที่หงแดงควรจะเปลี่ยนเป็นสิ่งแรกในเจตนาของเจอร์เก้น คล็อปป์ก็คือความเชื่อ คล็อปป์กล่าวถึงเรื่องนี้ในวันเซ็นสัญญาว่า ผมเข้ามาแล้วพบว่าทั้งหมดของลิเวอร์พูลมีแต่ความกังวล มองโลกในแง่ร้าย และมีข้อสงสัยมากเกินไปหน่อย พวกเขาไร้ซึ่งความเชื่อ เพราะพวกเขาไม่ได้เห็นการเฉลิมฉลองความสำเร็จมานานแล้ว ผมคิดว่าเราต้องเปลี่ยนจากการไร้ซึ่งความเชื่อ และกลับมาเชื่อมั่นกับทีมตัวเองให้ได้ นี่คือสิ่งที่เจนคล็อปป์พูดนะครับ ลองนึกย้อนถึงความรู้สึกตัวเองในตอนนั้นดูครับผมว่ามันไม่มีใครเชื่อเลยว่าทีมชุดนี้เนี่ยจะสามารถคว้าแชมป์ได้ บางทีมันเกิดจะทำได้แต่ว่าก็ไปไม่ถึง และนั่นแหละครับคือความรู้สึกที่เดอะคล็อปเป็นก่อนที่ชายคนนี้เข้ามา คล็อปมองว่าการเปลี่ยนนักเตะให้มีความเชื่อจะเป็นการถ่ายทอดเรื่องนี้ไปสู่แฟนบอล และเมื่อเป็นแบบนั้นเดอะคล็อปก็จะมีความเชื่อได้ ฉะนั้นครับเขาจึงฉลองทุกๆชัยชนะเท่าที่เป็นไปได้ เพื่อเป็นการเรียกสปิริตกลับสู่ทีม ไม่ว่าเขาจะพาทีมชนะทีมเล็กแค่ไหนก็ตามแต่เขาไม่เคยลืมที่จะพานักเตะมายืนล้อมวงหรือว่าตั้งแถวหลังจบเกมครับ และสิ่งนี้แหละครับทำให้นักเตะมีความเชื่อมั่นมากขึ้น และยิ่งทำให้บรรยากาศในแอนฟิลด์กลับมาคึกคักและดูทรงพลังเป็นอย่างมาก ไม่ว่าเขาจะเจอความล้มเหลวความเจ็บปวดมากแค่ไหน อย่างเช่นการเข้าชิงยูโรป้าและแพ้เซบีย่า การเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและแพ้เรอัลมาดริด แต่ว่าเจนคล็อปไม่เคยลืมที่จะฉลองกับนักเตะ โดยในวันที่แพ้เซบีย่าครับเขาพานักเตะไปงานปาร์ตี้ ภายในงานมีแต่แข้งหงส์ที่เศร้าซึม แต่ว่าเป็นตัวคล็อปเองครับที่พานักเตะเหล่านั้นไปร่วมเต้นหรือว่าร้องเพลงเพื่อผ่อนคลายจากผลการแข่งขันในนัดชิงชนะเลิศ ผมว่าในเวลานั้นคล็อปรู้ว่าการพ่ายแพ้ไม่ใช่จุดสิ้นสุดนะครับ เขารู้ว่าสิ่งแรกที่เขาต้องการก็คือการสร้างความเชื่อ และมันกำลังเติบโตภายในจิตใจนักเตะ ฉะนั้นเขาไม่อยากให้ทีมเศร้าจนเกินไป เพราะกระบวนการของเขาเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นแล้ว เขากำลังสร้างให้ลิเวอร์พูลกลับมาเป็นลิเวอร์พูลและแอนฟิลด์กลับมาเป็นแอนฟิลด์แน่นอนครับ เมื่อมีความเชื่อจนมันสามารถนำไปสู่ถ้วยแชมป์ได้ มันก็ยิ่งทำให้ความเชื่อดังกล่าวมีน้ำหนักมากขึ้น จนทุกคนที่เกี่ยวข้องกับสโมสรเนี่ยนะครับ ตามเปิดรับแนวคิดของความเชื่อไว้ภายในจิตใจครับ นี่คือเครื่องยืนยันว่าตลอด เก้า ปีที่ผ่านมามากกว่าถ้วยแชมป์ที่เรามี ก็คือความเชื่อที่เจนคล็อปฝากเอาไว้ให้กับเรา และนี่แหละครับเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดที่คล็อปมอบไว้ให้ สิ่งต่อมาครับ คุณเล่นฟุตบอล คุณคาดหวังอะไรครับ คุณดูฟุตบอล คุณคาดหวังอะไรครับ ผมพูดทุกครั้งนะครับว่าผมยอมเห็นทีมไม่ได้แชมป์ก็ได้ ถ้าหากว่าจะเล่นได้อย่างสนุกสุดยอด แต่มันก็คงดีครับ ถ้าได้แชมป์ด้วยและเล่นสนุกด้วย ซึ่งในยุคของเจนคล็อปเป็นแบบนั้น และผมกำลังพูดถึงประเด็นที่สอง สิ่งที่สอง ความสนุกครับ ลิเวอร์พูลมีภาพจำในอดีตว่าเป็นทีมกลางตารางนะครับ อาจมีแวบไปลุ้นแชมป์ลีกบ้าง แต่ก็ไม่ใช่ขาประจำ เราคุ้นชินกับการแข่งขันที่บางครั้งทำให้อารมณ์เหมือนแบบโยนหินถามทางครับ เรามีจุดอ่อนมากมายที่ไม่สามารถสร้างความมั่นใจให้กับแฟนบอลได้ ไล่ตั้งแต่ผู้รักษาประตู เราแทบไม่มีตัว top class ที่ฝากความหวังได้เลย กองหลังก็พร้อมจะรั่วตลอดเวลา ส่วนเกมรุกก็ดีบ้างแย่บ้างครับเราไม่ได้มีตัวเลือกมากนักอาจจะโชคดีที่นานๆทีเราจะเจอนักเตะอย่างเฟร์นันโด ตอเรส ฟิลิเป้ คูตินโญ่หรือว่าลุยส์ ซัวเรสเกมรุกของเราก็จะดีขึ้นในช่วงนั้นนะครับเพราะว่ามีตัวระดับนี้แบกเอาไว้แต่เราก็ไม่ได้มีเกมรุกที่โดดเด่นจากทีมเวิร์คหรือว่าแนวทางที่เราทำนะครับเราอาศัยหนึ่งคนที่เป็น world class เป็นตัวความหวังและนั่นคือสิ่งที่ผิดในมุมมองเจอร์เก้น คล็อปป์นะครับเราสังเกตได้เลยนะครับว่าในวันที่เขาเข้ามาเนี่ยนะครับคล็อปป์ไม่ได้มีนักเตะอย่างหลุยส์ ซัวเรสไว้ใช้งานวันที่เขาเข้ามาครับคูตินโญ่ก็อยากจะย้ายออกจากทีมเต็มที่แล้วแต่สิ่งที่เขาทำคือการถ่ายทอดแนวทางอันชัดเจนให้กับลูกทีมครับทุกคนรู้ว่าตัวเองจะวิ่งในทุกสัปดาห์ภายใต้ gegenpressing ทุกคนรู้ว่าตัวเองต้องมีส่วนร่วมกับเกมรับไม่เว้นแม้แต่ตัวรุกครับแถมการเสริมทัพของคล็อปป์เนี่ยนะครับก็ไม่ได้เน้นไปที่การคว้า world class ครับแต่เขากับบอร์ดบริหารของทีมเนี่ยใช้การเฟ้นหาและวิเคราะห์ในการไล่ล่านักเตะก่อนจะปั้นนักเตะเหล่านั้นไปสู่การเป็น world class อย่างเช่นซาดิโอมาเน่ที่ก่อนหน้านี้คนก็รู้ว่าเขาเก่งแต่ไม่ใช่ world class แน่ๆ โมซาลาห์ก็ไม่ได้แบกสถานะแข้งระดับโลกมาตอนมาอยู่กับเราเฟอร์จิล ฟานไดค์ก็ถูกตั้งคำถามว่าเก่งจริงหรือเปล่าทำไมถึงแพงขนาดนั้นแต่เมื่อทุกองค์ประกอบทุกอย่างมารวมกันครับพวกเขาต่างผลักดันซึ่งกันและกันจนมีหลายคนที่ยกระดับตัวเองกลายไปเป็น world class ได้ที่สุดครับและเมื่อทีมเราในเวลานั้นนะครับมันไม่ได้มีตัวความหวังแบบชัดเจนแต่ต้องต่อสู้และแข็งแกร่งไปด้วยกันทั้งทีมสิ่งที่เรียกว่าความสนุกมันจึงกลับคืนสู่ถิ่นแอนฟิลด์ของพวกเราเรามีกลุ่มนักเตะที่พร้อมจะวิ่งใส่คู่แข่งตลอดเวลาเรามีเกมรับที่เหนียวแน่นขึ้นบางทีชั่วขณะหนึ่งอาจจะเหนียวแน่นที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรเลยก็ว่าได้หากนับเฉพาะยุคพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับถ้าเรายังมีตัวรุกที่มีอาวุธหลากหลายเรามีสามประสานที่ดีที่สุดเรามีตัวสำรองที่พร้อมจะเปลี่ยนเกมเรามีคู่แบ็กซ้ายแบ็กขวาที่เป็นกุญแจสำคัญเรามีลูก set piece ลูกกลางอากาศไว้ใช้โจมตีคู่แข่งหลายครั้งเนี่ยเราก็สามารถ comeback ได้ในเวลาที่แพ้หลายครั้งที่นักเตะแสดงให้เห็นถึงความใจสู้หลายครั้งที่กุนซือของเราเหวี่ยงหมัดขึ้นฟ้าต่อหน้าแฟนบอลหลายครั้งที่เราสร้างปาฏิหาริย์ด้วยการทำสิ่งที่คนบอกว่าเป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้นี่แหละครับคือความสนุกที่มันเกิดขึ้นภายใต้ยุคสมัยของคล็อปป์และมันคือความสุขโดยไม่ต้องเชียร์ทีมแบบโยนหินถามทางอีกต่อไปลิเวอร์พูลของคล็อปป์จะถูกจดจำไปตลอดกาลในฐานะหนึ่งในทีมที่เล่นได้สนุกที่สุดตลอดกาลของลิเวอร์พูลครับความสนุกเหล่านี้ความเชื่อเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับถ้าหากว่าคุณขาดเหตุผลที่สาม ความสัมพันธ์ครับ คุณเคยได้ยินคำว่ามันเล็กน้อยแต่มากด้วย Impact ไหมครับบางทีพูดไปคุณอาจจะนึกภาพไม่ออกนะครับงั้นเราขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆครับเล็กน้อยแต่ยิ่งใหญ่ในแบบฉบับของลิเวอร์พูลมันคืออ้อมกอดของเจอร์เก้น คล็อปป์ไงล่ะครับหลายคนอาจสงสัยว่ากอดนี่มันสำคัญยังไงนะครับในเมื่อนักเตะที่ลงไปเล่นก็ไม่ใช่เด็กๆแล้วจึงต้องการกอดไปทำไมแต่เชื่อไหมครับว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันคือองค์ประกอบสำคัญในทุกๆองค์กรหรือว่าจริงๆแล้วก็ทีมฟุตบอลทุกสโมสรควรจะมีครับคุณจะไปมีทีมเวิร์กได้ยังไงครับในเมื่อความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเพื่อนร่วมงานมันแย่ยังไงคุณต้องทำให้มันดีเพื่อให้มันมีทีมเวิร์กออกมานะครับแน่นอนนะครับความสัมพันธ์เนี่ยมันเกิดขึ้นจากการสื่อสารและการสื่อสารคือการพูดแต่ในขณะเดียวกันครับความสัมพันธ์มันสามารถเติบโตผ่านทางร่างกายได้เช่นเดียวกันซึ่งการกอดคือการเพิ่มความสัมพันธ์โดยไม่ต้องพูดสื่อความรู้สึกตรงๆเลยครับโดยไม่มีอุปสรรคทางภาษา และต่อให้คุณเป็นคนสเปนเป็นคนอุรุกวัย คุณก็สามารถสัมผัสถึงพลังบวกที่ผู้กอดส่งหาคุณได้อยู่เสมอครับคล็อปป์พูดว่านักเตะของเราลงแข่งขันกันอย่างหนัก ในมุมของผมการกอดคือสิ่งที่ง่ายที่สุดที่ผมจะมอบให้กับพวกเขาได้ มันทำให้นักเตะของผมรู้สึกดีขึ้น การที่เรามีการกอดกันเกิดขึ้นในห้องแต่งตัว มันทำให้ผมเห็นทุกคนมีรอยยิ้ม ผมคิดว่านี่เป็นเรื่องที่ดีเลยนะ บอกตามตรงผมอยากกอดพวกเขามาก แต่ในช่วงที่โควิดระบาดผมยังกอดพวกเขาไม่ได้ แต่เราจะไม่มีการทิ้งการกอดไว้อยู่ข้างหลังแน่ๆคล็อปป์เคยพูดเอาไว้ตอนที่โควิดระบาดนะครับ และสุดท้ายครับพอหลังจากนั้นมาเขาก็กอดนักเตะรัวๆเลยตอนที่โควิดเริ่มซาลงไปนะครับ ผมว่านอกจากการกอดแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีวิธีการสื่อสารของคล็อปป์บางอย่างภายในทีม ที่ทำให้นักเตะเนี่ยหลอมรวมกลายเป็นหนึ่ง และสิ่งที่พาเรามาได้ไกลขนาดนี้เนี่ยมันคือความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างนักเตะผู้จัดการทีมและแฟนบอลครับคล็อปป์บอกว่าตอนเขาเข้ามาเนี่ยนะครับเขาไม่ได้มานั่งพูดคุยเรื่องแท็กติกหรืออะไรเลยครับเขาคุยเรื่องพ่อแม่อยู่เป็นยังไงเฮ้ยอยู่ทำอะไรอยู่บ้าง งานอดิเรกคุณคืออะไร เขาคุยถึงตัวตนของนักเตะเพื่อรู้จักกันมากขึ้น มากกว่าการบอกว่าโอเค ผมมาอยู่ที่นี่ คุณต้องเล่นแบบนี้ คุณต้องเล่นแบบนั้น ในวันแรกที่เจอกัน นั่นไม่ใช่สิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปป์ทำครับ เจอร์เก้นคล็อปป์คือโค้ชที่ man management ดีที่สุด คือบริหารจัดการคนได้ดีที่สุดครับ นี่คือสุดยอดภาวะผู้นำในองค์กรครับ มาริโอ เกอเซ่กล่าวเอาไว้ว่าเป๊ป กัวร์ดิโอลาเก่งมากๆ ในแง่ของการวางแท็กติก แต่ถ้าให้เขาเลือก เขาชื่นชอบเจอร์เก้นคล็อปป์มากกว่า แน่นอนว่าแท็กติกเป๊ปอาจจะแยบยลหรือว่าสร้างสรรค์ แต่สิ่งที่คล็อปป์มีมากกว่าเป๊ปคือ ความสัมพันธ์ ความใส่ใจ ความเอ็นดู ความเห็นอกเห็นใจนักเตะ นี่คือสิ่งที่มาริโอ เกอเซ่บอกเอาไว้ครับ และผมคิดว่าพวกเราเถียงเรื่องนั้นไม่ได้ เพราะเราเห็นมันกับตาตัวเองครับสามสิ่งผ่านไปครับ สิ่งต่อมาเป็นผลพวงจากสามสิ่งนั้นครับ เรามีความเชื่อ เรามีความสนุก เรามีความสัมพันธ์ และหลังจากนั้น เราจึงมีความหวังขึ้นมาครับ เขาว่ากันว่าถ้าหากล้มเหลวเนี่ยก็จงล้มเหลวอย่างสวยงามที่สุดนั่นคือสิ่งที่คล็อปป์เน้นย้ำกับลูกทีมเสมอนะครับ วันนี้ทุกคนมองคล็อปป์เป็นกุนซือระดับท็อปครับ แต่ว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยก็มีเหตุการณ์สำคัญหลายอย่างที่เขาต้องฝ่าฟันมัน มันอาจเรียกว่าความทรมานเลยก็ว่าได้นะครับ อย่างที่เราเล่าไปในคลิปก่อนๆครับ คล็อปป์เคยถูกเรียกว่ากุนซือพระรอง จากการพ่ายแพ้ในนัดชิงชนะเลิศบ่อยๆครับ เขาแพ้นัดชิงกับดอร์ทมุนด์สามครั้ง แพ้นัดชิงกับลิเวอร์พูลห้าครั้ง แถมยังพลาดแชมป์ลีกแบบน่าเสียดายหลายต่อหลายครั้ง ทั้งที่คุณเล่นได้ดีแล้วก็มีแต้มมากมายนะครับ นั่นคือความเจ็บปวดอย่างแท้จริงนะครับ มันอาจทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยรับไม่ได้จนเสียศูนย์เลยก็ได้ แต่สังเกตได้เลยว่าทุกครั้งที่คล็อปป์พบกับความล้มเหลวครับ เขาจะพาทีมกลับมาได้เสมอในเมื่อคุณแพ้เซบีย่าในยูโรป้าหรือว่าแพ้มาดริดในนัดชิง ยู ซี แอล คุณก็ move on จนก้าวไปสู่การเป็นแชมป์ยุโรปสมัยที่ หก ได้สำเร็จจนได้ หลายครั้งที่เราคิดว่าจบสิ้นแล้วครับ แต่ว่าสิ่งที่คล็อปป์ปลูกฝังนักเตะคืออย่ายอมแพ้และมีความหวังครับ เราจึงได้เห็นการคัมแบ็กมากมายที่น่าจดจำ เช่นการชนะบาร์เซโลนาพลิกเข้าสู่รอบชิง ยู ซี แอล ทั้งที่ทีมเนี่ยควรตกรอบไปแล้วเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เดอะคล็อปป์ก็กล่าวถึงการคัมแบ็กครั้งนี้ว่าการแพ้บาร์ซ่าในเกมแรกมันแย่มากผมเลยต้องพูดตรงๆนะ เราต้องบอกพวกเขาว่าต้องเผชิญกับอะไร เราต้องลงเล่นเกมนี้โดยไม่มีซาร่ากับฟีร์มิโน่ แต่ผมจะสรุปการพูดครั้งนั้นด้วยการมอบความหวังว่าทุกคนมองว่าเกมนี้เป็นไปไม่ได้สำหรับเรา แต่คนเหล่านั้นแม่งเป็นใครวะ การทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้มันเกิดขึ้นเนี่ย มันต้องทำโดยพวกนาย ไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ย ที่เรายังมีโอกาสอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะพวกนายไง นี่คือสิ่งที่คล็อปป์มอบให้กับลูกทีมนะครับ การมอบความหวังคือกุญแจลับที่พาเรา comeback ได้หลายครั้งครับทำให้เรากลายเป็นทีมที่ตายยากในหลายๆนัด แถมในซีซั่นก่อนที่เราผลงานย่ำแย่ และทำได้เพียงเป็นอันดับ ห้า ของลีกเนี่ย ใครก็มองว่าหงแดงยุคคล็อปป์จบแล้ว และถึงแม้ในฐานะเดอะคล็อปจะมีความกังวลอยู่บ้าง แต่ลึกๆก็รู้อยู่แล้วว่าเดอะคล็อปก็พาทีมกลับมาได้ เพราะทุกครั้งที่ล้มเหลวครับเขาก็พิสูจน์มาแล้วซ้ำๆว่าทีมกลับมาได้แน่ๆ ความหวังมันจึงเป็นอีกหนึ่งสิ่งครับที่เรายังอยากให้อยู่กับสโมสรต่อไป ถึงแม้ว่าซีซั่นหน้า เราจะไม่มีผู้นำพาความหวังอยู่กับเรา แต่ไม่เป็นไรครับ จดจำ moment นี้ไว้ครับ และจดจำอยู่เสมอว่า นักเตะที่ลงเล่นให้เจอร์เก้นคล็อปยังอยู่กับเรา และพวกเขายังคงเป็นตัวแทนความหวังของเจอร์เก้นคล็อปและพวกเราครับ เรามีความเชื่อ เรามีความสนุก เรามีความสัมพันธ์ เรามีความหวัง และสุดท้ายครับ เรามีความฝันที่เป็นจริงครับ ตกสู่ห้วงภวังค์กลับขึ้นฝั่งแล้วไต่ไปสู่จุดสูงสุด นี่อาจเป็นประโยคสั้นๆที่จะนิยามความหมายของเจอร์เก้นคล็อปที่เขาทำงานต่างๆไว้ให้กับสโมสรครับ เขาเปลี่ยนลิเวอร์พูลที่ตกต่ำให้กลับมาเป็นทีมระดับท็อปอีกครั้ง เขาสร้างทีมอย่างไม่รีบร้อน ไม่มีเงินมหาศาลให้ใช้ เรียนรู้ความผิดพลาดไปพร้อมนักเตะ ยินดีที่จะพ่ายแพ้เพื่อสิ่งที่ดีกว่า จนท้ายที่สุด ทุกสิ่งที่เขาปลูกฝังกับนักเตะ ความเชื่อ ความสนุก ความสัมพันธ์ และความหวัง มันหลอมรวมจนทำให้เราสามารถทำความฝันให้เป็นจริงได้ครับ อะไรที่เคยเป็นแค่ความฝัน อะไรที่เคยเป็นแค่ความหวัง มันล้วนเกิดขึ้นได้จริงด้วยฝีมือของเจอร์เก้นคล็อปป์บทสรุปเรื่องราวตลอด เก้า ปีของเขา มันจะถูกบันทึกผ่านถ้วยรางวัลเหล่านี้ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ หนึ่ง สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก หนึ่ง สมัย ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพ หนึ่ง สมัย ยูฟ่าซูเปอร์คัพ หนึ่ง สมัย เอฟ เอ คัพ หนึ่ง สมัย ลีกคัพ สอง สมัย และคอมมูนิตี้ชิลด์ หนึ่ง สมัยครับ จากทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบ เกม สองร้อยเก้าสิบแปด นัดแห่งชัยชนะ หนึ่งร้อยเก้า นัด จำนวนเกมที่เสมอ และ แปดสิบสาม นัดแห่งความพ่ายแพ้ นี่คือบทสรุปทั้งหมดของคล็อปป์ในฐานะกุนซือหงส์ครับ และมันกำลังจะถูกเติมเต็มอีกหนึ่งนัดในค่ำคืนนี้ ก่อนที่เสียงนกหวีดจะดังขึ้นที่แอนฟิลด์เพื่อปิดฉากเรื่องราวทั้งหมดอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่สำคัญหรอกครับว่าก่อนเข้ามาคุณมองเขายังไงครับ เชื่อมั่นในตัวเขาแค่ไหน แต่เมื่อเขาจากไป ทุกคนที่สวมใส่เสื้อลิเวอร์พูลไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลหรือนักเตะ ต่างรู้สึกไปในทิศทางเดียวกันว่า เขาต้องการจะมอบความรักให้กับชายคนนี้ที่มีชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปป์ครับ ก่อนจะบอกลากันในวันนี้ครับ คล็อปป์ได้กล่าวเอาไว้ว่า ผมอธิบายไม่ได้ว่าทำไมแฟนๆถึงรักผมขนาดนี้ ผมเองก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าผมไม่เคยทำให้พวกคุณผิดหวังเลยจริงๆหรอ เอาเข้าจริงเนี่ยผมว่าทีมนี้มันพิเศษแค่ตรงนี้แหละ สโมสรมันคือโลกของใครอีกหลายคน อีเมล จดหมาย ถ้าผมตอบหมดผมคงได้ออกจากที่นี่ในปี สองพันยี่สิบแปด เลยอะ เพราะงั้นผมอาจจะต้องขอโทษด้วยนะ เมื่อวานสโมสรให้ผมอ่านจดหมาย แล้วมันมีฉบับหนึ่งที่ทำให้ผมน้ำตาไหล ฟุตบอลเปลี่ยนชีวิตของผม และผมก็รู้เรื่องนี้ เรามีแฟนบอลที่แสนวิเศษ เก้า ปีที่ผ่านมามีความหมายมากมายต่อพวกเขา ผมมีความสุขมาก สิ่งสำคัญในตอนนี้คือต้องดำเนินหน้าต่อไป เพื่อให้ผู้สืบทอดตำแหน่งต่อจากผม ได้รับผลประโยชน์เหมือนกับที่ผมเคยมี หลังจากวันนี้ผมก็จะเป็นกองเชียร์ของทีมเราเหมือนกับคุณ หวังว่าผมจะได้มีส่วนร่วมในเรื่องนั้นนะ สุดท้ายผมอยากบอกว่าที่ผ่านมาผมไม่เคยเดินเดียวดาย คุณเองก็จะไม่เดินเดียวดาย และลิเวอร์พูลก็จะไม่มีวันเดินเดียวดาย นี่คือสิ่งที่เจนคล็อปบอกไว้ในคำบอกลาของเขาครับ ทั้งหมด ห้า สิ่งที่เรากล่าวมาคือบางสิ่งที่ไม่มีความซับซ้อนเลยครับ บางอย่างมันคือพื้นฐานความเป็นมนุษย์ จากชายที่เคยบอกว่าตัวเองเป็นคนธรรมดา แต่ความเชื่อ ความสนุก ความสัมพันธ์ ความหวัง และความฝันของชายธรรมดาธรรมดาคนนี้แหละครับ ที่ทำให้ทุกอย่างมันไม่ธรรมดาอีกต่อไปแล้ว ฉะนั้นวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเสพช่วงเวลาสุดท้ายของคล็อปกับลิเวอร์พูลร่วมอำลาเขาไปด้วยกัน และบางทีเราอาจต้องเสียน้ำตาไปด้วยกันก็ได้ หลังจากพ้นวันนี้ไปครับ คล็อปจะเปลี่ยนสถานะจากผู้จัดการทีมไปเป็นตำนานผู้ก้าวเข้ามาเปลี่ยนแปลงลิเวอร์พูลไปตลอดกาลจดจำเขาจดจำทุกโมเมนต์ไปด้วยกัน และอีกครั้งหนึ่งครับที่ผมอยากจะบอกเจนคล็อปครับ ผมรักคุณและขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่คุณมอบให้ทุกช่วงเวลาที่คุณมอบให้ คุณอาจไม่รู้เลยว่านี่มันเป็นช่วงเวลาที่เราใช้มันร่วมกันโดยที่ผมก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่ามันผ่านมา เก้า ปีแล้ว แต่เจนคล็อปและลิเวอร์พูลคือส่วนหนึ่งในชีวิตของผมครับ และผมเชื่อว่าคือส่วนหนึ่งในชีวิตของทุกคนเช่นเดียวกัน วันนี้เกมเองไปก่อน ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เกมเองด้วยนะครับ แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ที่ลิเวอร์พูลจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ